ดีเจ Rasa Remix.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่อง ทรี Happy นะครับเดี๋ยววันนี้ก็อยู่ผมนะตาต้าครับผมนะแล้วก็กำอยู่กับเกม Hungry Shark World นะครับเจ้าฉลามจอมบ้าคลั่งครับยังไม่จบจากซีรีส์เจ้าฉลามจอมบ้าคลั่งอีกนะ เออเมื่อไหร่จะจบสักทีเนี่ย ผมก็อยากจบนะ ไม่ค่อยได้ลงครับนั่นแหละมันก็เลยไม่จบ เหตุผลเดียวซึ่งก็ในวันนี้เราจะมาจัด เจ้าฉลามตัวนี้กันนะผมซึ่งก็เป็นฉลามอีกตัวหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยนะครับโอเคเสียเงินไป สามพันห้าร้อย เหรียญครับผม นี่ครับ ไปเพื่อไม่ปูพันนำเพลงครับเราไปลุยกันเลยดีกว่า ซื้อจะกินเลยแล้วกัน ซื้อแต่ไม่ใส่นะ มา ขอจัดด่านปกติแล้วกัน มันปกติไหมวะ ปกติแหละเออ ไป เดี๋ยวมา ลุยกันเลยนะครับผม อาจจะมีเสียงอะไรแทรกนะเพราะตอนนี้ฝนตกเนาะเออ มาอัดคลิปตอนฝนตกมึงบ้าปะเนี่ย ก็ผมอยากให้ผู้ติดตามก็ใครเข้ามาดูครับฝากกดติดตามด้วยครับผมน่าจะได้ถึง ห้าสิบซับไวๆครับผมจะได้ไลฟ์สดเกม Monster Hunter สักที อยากไลฟ์สดเกม Monster Hunter มากเลยนะครับแต่ผู้ติดตามไม่ถึงครับโอ้โห เพราะฉะนั้นใครเข้ามารับชมนะฝากกดติดตามด้วยละกันเนาะ จะได้ถึงห้าล้านเอ้ยไม่ใช่ห้าล้านห้าสิบซับไวๆนะครับจะผมจะได้มาไลฟ์สดเกม Monster Hunter ได้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ไอ้ มีอะไรมั่งวะเนี่ยเอ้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 ยไอ้บ้านี่จะไอ้บ้านี่จะกิน ไม่ได้กินฉันหรอก มันไม่ได้กินเราแต่เราแหละกินมันเอง แต่เดี๋ยวนะแต่เดี๋ยวได้กินแน่ เดี๋ยวมากัดอยู่ใช่ไหมกัดอยู่ใช่ไหมโอ้ยไม่ใช่ กูไม่ได้กัดมันแต่มันนั่นแหละกัดกูนี่นะ เออสวย นี่ช่วงเวลาหาทองครับเราต้อง ใช้ช่วงเวลานี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่มากแล้วเหรอ ว่ามันอยู่กับผมได้แค่แป๊บเดียวเองนะเนี่ย ผมว่านะ ขอเล่นนานๆหน่อยก็แล้วกันนะครับ พอซีรีส์ Hungry Shark World จบนะครับเราจะไปต่อ Hungry Dragon เลยครับต่อเรื่อยๆครับผมอะไรเกี่ยวกับ Hungry กูทำให้หมดอ่ะ โอเคพ่อผมกลับมาที่บ้านแล้วนะครับจังหวะนี้ อื ลุยต่อครับ อุ้ยเอาได้อีกแล้วเฮ้ยอะไรครับเนี่ย ได้โคตรบ่อยอะครับทุกคน โอ้โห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  อุ้ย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 ถามจริงแต่เดี๋ยวนะว่าได้อีกฮะฮะอะไรครับเนี่ย ถามจริงเหอะ ได้อย่างต่อเนื่องโอ้โห ฮะได้อีกแล้วเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  มันมีอะไรผิดพลาด เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้แบบได้อย่างเยอะเอออย่าอย่าเพิ่งแดกกูกูกำลังดีใจอยู่ ไอ้เชี่ย เมื่อกี้เห็นปะ ไม่รู้กี่รอบอะโอ้โห คุ้มจัดเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใช้ความตัวเล็กให้เป็นประโยชน์นะครับ แล้วมาหาอะไรกินแถวนี้กัน มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่ามันก็มีเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาตใช้เพชรได้ไหม มันไวเกินแต่แป๊บเดียวผมจะตายห่าเนี่ยเออ กันนั่นแหละ อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออ อะไรแดกกู ใครยิงวะ ใครยิงเชี่ยอะไรใส่กูไอเด็กเวน เอ้ยอย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับทุกคน เออ มามา เมื่อกี้ต้องตัดออกเพราะว่ามีคนเข้ามาเนาะเดี๋ยวเสียงมันแทรกเข้าไปในคลิปนะครับ โอ้โอ้โอ้เกือบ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 ไปเกือบไปทุกคนเกือบแล้ว เกือบแล้วไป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  โอ้ยเชี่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 ยโอ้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 ยไอสัตว์ไอสัตว์อย่าเพิ่งแดกกูไอ้เหี้ย ไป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 ต่อต่อเรื่อยๆจุ๊บ หาอะไรแดก ขึ้นบนนั้นได้ไหมวะอยากขึ้น อยากขึ้นนะไม่รู้ขึ้นได้หรือเปล่า ไปบุกเลย โอ้ย โอเคทุกคน โอเคเข้าไป ต่อนะ เสียงอะไรแทรกก็ขออภัยด้วยจริงๆนะ ไปอุ้ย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 โดนแทงกูโดนแทง กูโดนแทงกูจะตายไอ้สัตว์ เอ้ยยังแดกแดกได้อยู่ อืมไอ้นี่ก็ยิงจังเลยนะมันเป็นอะไรเนี่ยเฮ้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 ย อย่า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  กูยังไม่อยากตายตอนนี้ สวย โอ้ยสวยงามเลยขอเมกาได้ไหม ขอเมกาขอเมกากูบอกกูขอเมกาไอ้ยัดแมม กูขอเมกากูจะตาย เฮ้ยขออีกรอบดิ มันจบไวมันจบเร็วเกินอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยถามจริงเหรอนี่มึงอยู่เป็นกองทัพเลยยังไงไปไปว่ายน้ำหนีดิหนีหนี เฮ้ยอันนี้อันนี้โอเคโอเคอันนี้เด็กได้ มันจบเร็วมากกับแต่ละเกมอ่ะทุกคน ที่ว่าผมยังไม่ทำอะไรซ้ำผมก็ผมก็ตุยละ เออกิน อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ขอกินก่อนขอกินก่อน พุงละจ้า อาจารย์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  ไม่กล้าไม่กล้าไหมไม่กล้าไหมไม่กล้าอื้อหือตำราเฉิดฉายอือกูพังกูพังแล้วกูแดกกูแดกให้หมดไอสัตว์ไหนใครเคยทำอะไรกู มามอบมามอบมึงมามอบมึงมามอบมึงมามอบไอสัตว์ กูแดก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 ให้หมดเอาได้อีกแล้วโอ้โหไอ้กูแดกกูบอกให้กูแดก กูไม่สนกูไม่สนเหี้ยอะไรทั้งนั้นกูแดกกูแดกอย่างเดียว กูแดกมันว่าเอ้ยอะ ยังจำได้ในนี้นั่นไงนั่นไงกูว่าละไอสัตว์ เฮ้ยอีเหี้ยนี่กูตายโหงกี่รอบแล้ววะไอสัตว์เอ้ย ไป แดกต่อ เอ้ยไอไอไอหลามขาวจะแดกกู อืมกระสุนปืนกระสุนปืนเขาหน้ากูอย่าคิดว่ามึงไม่กูไม่รู้ เฮ้ยแล่นพวกตัวเริ่มต้นนี่ชั้นแบบ อูมามิอ่ะบอกไว้เลย มาเข้าข้างใน นี่ผมเข้าข้างในก่อน นี่ไหมนี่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 ผมเข้าด้านใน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 ผมไม่รู้ผมไม่เกี่ยว ผมไม่รู้อะ ตรงนี้ทะลุด้านนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยปีรัญญาปีรัญญาไอ้สัตว์โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูติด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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ออกดีกว่า เอ้ยเดี๋ยวมันจะยิงเราปะน่ะ อะ ฮะฉลามตัวเล็กมันอยู่ตรงนั้นมันก็ดีอยู่แล้วนี่ มันเป็นเรื่องปกติ ทำไมเล่นฉลามพวกนี้แล้วทำไมคลิปมันสั้นจังวะ ไอ้ห่าเอ้ย กูแตกมนุษย์แม่งมันยิงกูตายอีเวน เฮ้ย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  ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้มาตกรู้แต่เป็นนิวเคลียร์แล้วกัน ใครสรรหาให้มึงแบบ ตีได้ไหมเอ้าแล้วกูตายอีกแล้ว กูปิดคลิปละไอเวน เอ้า โอเคไม่เป็นไรแต่ว่ามีเวลาเฉยๆแล้วกันเนาะ ถ้ารอบนี้ยังตายอีกนะกูปิดคลิปแม่มละไอสัตว์ อืมอืมมานี่ดิมึงมานี่ดิสัตว์รำคาญ กูอยู่ในน้ำกูกูไม่ตายหรอก แต่ถ้ากูตายอีกนะไอ้เหี้ยปิดคลิปแม่มละไอ้สัตว์กูรำคาญ โอเคโอเค stamina กูไม่เหี้ยอะไรทั้งนั้นแหละไอ้เวร หาเอ้ย หึ เฮ้ย เวลแปดถึงปะ เฮ้ย โอเคได้เวลแปด กูไม่ไหวแล้วกูปิดคลิปแม่งนะไอ้เหี้ย อีเวรำคาญ เออได้ยินจะข้ามไปเล่นระดับนี้เลยก็ได้นะ <laughs> เนี่ยมันซื้อได้แล้วเห็นเป้า นี่ไงเฮ้ยจริงข้ามไปเล่นระดับนี้เลยได้แต่ว่าต้องเล่นตัวนี้ก่อน โอเคก็เป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่อย่าลืมกดกระดิ่งที่จะไม่พลาดคลิปใหม่คราวนี้ผมขอตัวไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ อะไรกูเดี๋ยว